อาจารย์ฮะนี่อะไรฮะสมเด็จแตกลายงาหลวงพ่อกวยฮะ
ใช่
แท้ไหมครับอาจารย์
แท้ล้านเปอร์เซ็นต์
แท้มาแต่สิ่ง
มีหลังยันห้าแถวปีสองหนึ่ง
ยันห้าแถว นี่เขานิยมกันนะเนี่ย แล้วเรามีอยู่หลัง
ใช่หลังสิงห์หลังห้าแถว
หลังสิงหลังยานแถวเนี้ย
ยันยันที่เหมือนกันที่ก็มีหลังปั๊ม
อ๋อนี่มี
หลังปั๊ม
หลังปั๊มนะเป็นนะอันนี้ก็มีหลังยันห้าแถวอันนี้ก็เป็นยันห้าแถวเหมือนกันนะ
หลวงพ่อจะทำเหมือนวัดวัดระฆัง วัดพระสุตราม
อ่าหนึ่งสั่งสิงห์ไหม
บูชา
ครับ
บูชาอ่าคุณสมเด็จพระจันโต
บูชาคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีของเรานะครับ
แต่เอกลักษณ์ท่านเป็นสิงห์และอาสิงห์ครับเป็นพุทธเจ้า
สิงห์นะ เนื้อนี่เป็นเนื้อนี่เป็นอย่างนี้เลย
ใช่แตกลายงา
แตกลายงานะแบบนี้นะครับ
เหมือนเหมือนกับเป็นต้นแบบที่วัดระฆังยุคต่อมาทำแบบนี้แตกลายงา
อ๋อแตกลายงานะครับ นี่ปีอะไรครับอาจารย์น่าจะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะมาตรฐานไหมครับอาจารย์
มาตรฐาน
นี่คือสมเด็จปีสองหนึ่งนะฮะ
ใช่
แตกลายงา
หลังยันปั๊มสิงห์หลังยันห้าแถว
ฐานสิงห์นะ อ่าอันนี้
หลังเป็นพวก พับสิงห์
อันนี้ก็ เออนี่สิงห์นะ
สิงห์ อืม
นี่นะครับก็มีอยู่สามองค์ที่ทุกท่านเห็นนะฮะอ่าโอเคโอเคนะอาจารย์นะ
ใช่